อันนี้เก็บมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะครับ นี่อย่างนี้โลห้าแสนอย่างนี้โลห้าแสนมาเริ่มกันก่อนเลยครับ เราจะมีไม้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีประมาณ ห้า เกรด นี่เราเริ่มจากเกรดนี่เลยครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับ อันนี้โลละประมาณ แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท อย่างนี้ นี่ชั่งกิโลกันอย่างนี้เลยนะครับ เราเป็นเกษตรกรนะ เราจะขายเป็นส่งอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยประมาณหนึ่งขีดหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ถ้าโลละประมาณแสนหนึ่งถุงนี้ก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งหมื่นบาทนะครับอ่าอย่างนี้เขาก็จะไปใช้จุดในวัดในวังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้อนรับแขกระดับกษัตริย์นะ เดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นว่าวิธีจุดเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาจุดไปพร้อมกันให้ดูนะครับอ่ะมาดูเกรดที่สองครับ ก็จะมีอย่างนี้ครับอ่าอันนี้ดีขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็ไล่ขึ้นมา สองแสน แสนห้านะครับ อันนี้ประมาณ สองแสนกว่านะครับอ่านี่เป็นชิ้นอย่างนี้เลย อันนี้คือไม้ค่อนข้างแห้งนะ พอบันเบาใช่ป่ะ เราก็จะขายได้ราคา เพราะว่าเราไม่ได้โกงลูกค้า เสร็จแล้วมันก็จะมีแพ็คอย่างนี้ครับ อันเนี้ยนี่ของมีสุกเลย เรียกว่าประมาณหนึ่งโตล่าหนึ่งโตล่าก็คือ สิบสอง กรัม สิบสอง กรัมก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ถุงอย่างนี้แพ็คให้ประมาณพันกว่าบาทนะครับพันสองพันนะครับอย่างนี้อ่ะแล้วก็มาดูอีกเกรดหนึ่งที่แบบดีขึ้นมาเลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ประมาณ สามแสนกว่าแล้วระดับ สามแสนนะครับ ก็จะแพ็คมาอย่างนี้อ่าอย่างนี้ อันนี้ก็จะค่อนข้างเก่าไม้โบราณนะธรรมชาติเลยหายากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้าปลูกเองก็จะหาไม่ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงแบบดีเลยนะครับ แบบพิเศษเลย อันนี้เก็บมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะครับ นี่อย่างนี้โลห้าแสนอย่างนี้โลห้าแสนนี่ให้ดู เรามีประมาณสองโล นี่ทั้งหมดนี่สองโลนะ เยอะนะ นี่นะครับสองกิโลขายไปทางอาหรับทางดูไบอะไรพวกนี้ครับพวกนี้นะครับ เห็นถึงความเก่าเลย แล้วก็อย่างเงี้ยถามว่าเราขายส่งไปอาหรับเงี้ยเราแยกแพ็คขายมาแยกนะครับนี่ก็จะมีเป็นอย่างนี้กล่องหนึ่งก็ห้าสิบกรัมสิบสองกรัมอย่างเงี้ยครับแยกขายนะครับอ่านี่ใครอยากรู้อะไรกดติดตามไว้นะครับ หรือว่าพิมพ์ในคอมใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวมาบอก